สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมจาก Mix My Style นะครับ วันนี้ผมจะมาทำหนึ่งเมนูในดวงใจนะครับ ผมขอตั้งชื่อให้เมนูนี้ว่าแซนด์วิชไข่ย้อย มันจะมีขั้นตอนการทำยังไง เตรียมอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเริ่มจากการเตรียมไข่นะครับสองชีส อุ๊ย ไข่จะหล่น จัดไข่นิดนึงนะครับสามนะครับ เบคอน น่ากินสี่นะครับ ขนมปังนะครับ สามารถหาซื้อได้จาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ หรือเพื่อนๆอยากจะนวดและอบเองก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเริ่มจากการฟังเสียงจากสวรรค์ของใครหลายๆคนเลยนะครับ อู้นำเบคอนนะครับ ลงกระทะนะครับ เราจะใช้เบคอน สามถึงสี่ แผ่นนะครับ เพื่อที่จะนำไปทำขนมปังไข่ย้อยของเราในวันนี้นะครับ หลังจากเบคอนพอสุกได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะนำเบคอนนะครับ ไปพักไว้ที่จานก่อนนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ นำขนมปังที่เราเตรียมไว้นะครับ มาชุบกับน้ำมันเบคอนที่อยู่ในกระทะเลยนะครับ จี่จนกว่าขนมปังจะรู้สึกได้ที่นะครับ จนกว่าเราจะพอใจเกรียมได้ที่นะครับ เราก็นำขึ้นไปพักได้เลย สำหรับขั้นตอนนี้นะครับ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะถ้าตอกมาแล้วไข่แตกนี่คือจบเลยนะครับ อย่าลืมนำเปลือกไข่ออกด้วยนะ เราจะตอกไข่ด้วยกันนะครับ สองฟองนะครับ ตอกให้ใกล้ๆกันครับ และจากนั้นนะครับ รอให้ไข่สุกได้ที่ เราจะใส่ชีสไปสองแผ่นนะครับ เพื่อประกบหน้าไข่ไว้ จากนั้นนะครับ นำไข่และชีสที่สุกนะครับ ขึ้นมาพักไว้ก่อนครับ แต่ช็อตนี้ดูดีๆนะ ดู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  เพื่อแตกไปแล้ว พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็นำทุกอย่างที่เราทำไปเมื่อกี้นะครับ มาประกอบรวมกันเลยหนึ่งนะครับ นำเบคอนนะครับ มาปูไว้เป็นพื้นไว้ก่อน เฮ้ย น่ากิน สองนะครับ เราจะนำไข่นะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ นำมาโปะไว้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากทำตามเมนูนี้เป็นเมนูที่ผมคิดว่าไม่ยากเลยนะครับ สาม นำผักเข้าไปวางไว้ครับ ผักอะไรก็ได้นะครับ ที่เราหาได้ในตู้เย็น เราไม่ซีเรียสนะครับ นำมาประกบกันแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนูแซนด์วิชไข่ย้อย อุ๊ย เก็บนิดนึง สำหรับนี่นะครับก็จะเป็นวัตถุดิบลับของผมนะครับ คือออริกาโน่นะครับ เราสามารถใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใส่ก็จะเพิ่มความหอมให้แซนด์วิชของเรา มาก ขึ้นเลยทีเดียว อ่ะอ่ะอ่า very good ขอบคุณครับ